กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการธินกรณพัทลุง ติดตามดูนะครับ เสียเปรียบช่วงเสียเปรียบรูปร่างครับ ในวัย ยี่สิบ ปีครับของกิ่งซางเล็กครับซ้ายหนักธรรมชาติครับ หยก พรัญชัยก็ถือว่าผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาเยอะแล้วนะครับนี่คืออีกหนึ่งนักมวยเงินแสนจากแดนใต้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสังกัดของพรัญชัยครับมีในหัวโกเดพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ครับให้การสนับสนุนครับ ซ้ายเจอขวาครับ แข้งซ้ายของกิ่งซางเล็ก เท่าที่ได้บันทึกภาพเอาไว้นะครับ เตะก้านคอคู่ต่อสู้หลับไม่ต่ำกว่าเจ็ดคน เท่าที่มีมีภาพเก็บไว้นะครับ ก็สามารถรับชมไฮไลท์ต่างๆได้นะครับทาง YouTube มวยไทยเงินล้านครับ วันนี้แข้งซ้ายจะสำแดงพิษสงหรือเปล่า พยายามจะถีบขาหน้าของหยก พรัญชัยครับ ประเภท ชอบแลกชอบลุยอยู่นะครับ แต่ด้านของกิ่งซางเล็ก ก็มาจากความชื่นชอบนะครับนี่ครับแม่ เตะซ้ายสูงนะครับโดนเคาะหมัดหนึ่งสองสามมาครับ มาจากความชื่นชอบกิ่งซางกอศักดิ์ลำพูนครับกะเหลี่ยงทมินครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้กิ่งซางกอศักดิ์ลำพูนในวัยสามสิบแปดปีก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วนะครับ จากดาวดังช่องเจ็ดสีครับปัจจุบันนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่จังหวัดกำแพงเพชร ก็หลายๆชีวิตนะครับ สร้างชีวิตตัวเองขึ้นมาเพราะว่ามวยไทยครับ อย่างกิ่งซาง กอศักดิ์ลำพูนกะเหลี่ยงทมินนี่ก็พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่อายุตัวเองได้สี่เดือนครับ ก็อาศัยวัด แล้วก็ชกมวยไปด้วยครับเรียนไปด้วยครับปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะ ดูกิ่งซางเล็กคนนี้บ้างครับ ปัจจุบันนี้เป็นผู้จัดการค่ายมวยด้วยนะครับ โอ้ยแข้งขวาของหยกครับ สายสูงครับ กิ่งซางเล็กนักมวยในดวงใจของกิ่งซางเล็กก็คือปกรณ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิม อ่ะ ก็ทดสอบน้ำหนักอาวุธของกันและกันอยู่ครับ มวยไทยก็ต้องดูศึกษาวิธีการชกของคู่ต่อสู้ครับ ถึงได้มีการกำหนดมวยไทยเต็มรูปแบบที่ชกกันห้ายกครับ ความสนุกความตื่นเต้นก็จะค่อยๆครับไม่งั้นไม่สามารถ ดึง หน่วยงานจากภาครัฐจากส่วนกลางมาจัดงานที่จังหวัดสงขลาได้แน่นอนครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของ วงการกีฬาของจังหวัดสงขลาเลยครับ ยกที่สองครับหยก พรัญชัยครับจากนครศรีธรรมราชครับเจอกับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองจากบุรีรัมย์ครับ อายุห่างกันเจ็ดปีครับ หยกยี่สิบเจ็ดกิ่งซางเล็กยี่สิบ ซ้ายเจอขวาครับความสูงก็มีความแตกต่างครับแต่ว่าน้ำหนักเท่ากันครับ อ่าครับโดนขวาของหยกครับ ขยับเข้าไปครับกิ่งซางเล็ก ถ้าเกิดพูดถึงพรสวรรค์นี่ต้องบอกว่ากิ่งซางเล็กนะครับมีแต้มต่ออยู่ครับ ถือว่าเป็นนักมวยที่มีพรสวรรค์ และมีอาวุธที่หนักหน่วงครับ ส่วนหยก พรัญชัยคนนี้เขามีพรแสวงครับ เป็นนักมวยที่ขยันฝึกซ้อมครับ จนสามารถที่จะยกระดับ ขึ้นมาเป็นมวยเงินแสนของวงการมวยเมืองไทยได้ครับ หมัดซ้ายหมัดขวาครับตามด้วยแข้งครับแต่ว่าหยกก็เตะขวาโต้ วันนี้มีเสี่ยเอ็กซ์สอดำเนินนะครับ มาให้กำลังใจทางด้านของหยกด้วยครับ ซ้ายครับเนี่ยครับ ของฝากจากบุรีรัมย์ครับ สายธรรมชาติครับ เจอขวาโต้จากหยกครับ แม่ จังหวะหลวมๆนะครับหมัดหนึ่งสองไม่โดน ถีบซ้าย เอาละครับเกมเริ่มเข้มข้นแล้วนะครับอาวุธออกกันมากยิ่งขึ้น ขยับ พยายามตัดล่างครับ ก็เชื่อว่าโอ้โหดูฮะซ้ายซ้ายก็พยายามโต้ด้วยซ้ายหน้าเหมือนกัน ขยับเข้าไปครับถีบไปก่อน พยายามจะถีบคืนนะมาหลุดไปเล็กน้อยครับ ขยับเข้าไปซ้ายครับ หยกเอาคืนครับตั้งแขนดันออก ตอนนี้เราได้เห็นจังหวะการสาดแข้งนะครับ ยกที่สามนะครับคู่เอกของรายการศึกรวมพลคนสงขลาครับ เดินแล้วนะครับ เดินเร็วขึ้นครับกิ่งซางเล็กถีบซ้ายเอาไว้ หมัดหนึ่งสองครับของหยก เตะมาเตะคืนครับ หยก พรัญชัยคนนี้นี่เคยไปคว้าแชมป์มวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับ เตะขวาครับหยก สายโต้ครับกิ่งซางเล็กแม่ถ้าเกิดยืนแลกแข้งแบบนี้กิ่งซางเล็กบอกว่าชอบมาก ชอบมากถึงมากที่สุดเนี่ยครับซ้ายมาครับเจอซ้ายโต้ มาให้มันรู้กันไปว่าแข้งใครจะหนักกว่ากันครับ เตะซ้ายครับ โอ้ยซ้ายคืนครับแทงเข่าขวาแล้วก้นจำเบ้า หยกเองก็เป็นมวยเข่าธรรมชาติแหละครับ ดูว่า จะเดินตอนไหนครับ นี่ครับโอ้ยแข้งซ้ายของกิ่งซางเล็ก ตีเข่าซ้ายครับหยก เอาละ พยายามป้องกันนะครับเพื่อมาสู้กันที่วงนอกครับกิ่งซางเล็ก โอ้นี่ครับ เข้าหลุดเข้าหลวมนี่ เจอตัดล่างครับ เตะหลุดครับกิ่งซางเล็ก เอาละครับทีมงานของพรัญชัยครับสั่งเดินแล้วนะครับในโหนเลยครับกิ่งซางเล็ก ตีเข่าตีเข่าครับหยกตีเข่าซ้ายเข่าขวาเข่าซ้าย พยายามจะกดคอนะครับให้หยกตีลำบากครับก็ยังสร้างจังหวะตีได้อยู่ครับกกเตะซ้ายสูงครับ เดินเข้าไป โอ้ยแทงซ้ายครับ แล้วตีขวาครับชักจะไม่หลงเหลี่ยมแล้วครับ เข่าซ้ายของหยกเข่าขวาครับ เข่าซ้ายครับ เข่าขวาครับ เข่าซ้ายโอ้ยล็อกได้ครับ ล็อกได้พยายามเด้งตีซ้ายครับ กรรมการแยกออกมา เอาละครับ หมัดซ้ายและเตะซ้ายแหมปลายปลายเท้า โอ้ยแข้งซ้ายครับและตัดล่างครับ เนี่ยครับวงนอกนี่ กิ่งซางเล็ก เริ่มเตะเข้าเป้านะครับแต่ว่าวงในครับ วงในครับอยู่ที่ว่าหยกตีได้หรือไม่ได้ หมดยกที่สามครับ ยกที่สี่นะครับคู่สุดท้ายท้ายสุดของศึกรมคนคงสงขลานะครับ หยก พรัญชัยครับจากนครศรีธรรมราชเจอกับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองจากบุรีรัมย์ เตะซ้ายครับเตะซ้ายครับ นี่ครับตอนนี้ต้องใช้แข้งครับหยุดการเดินของหยกแล้วแหมนี่ครับ กรรมการแยกมาครับ ก็พยายามใช้หลักเหลี่ยมนะครับ กิ่งซางเล็กเนี่ยครับอ่า ยังไม่ได้ทันครับยอดเยี่ยมมากๆครับ นี่ครับแล้วก็ในครับล็อกลัดเข่าซ้ายของหยกครับ เนี่ยโอ้ ตีเข่าซ้ายครับหยกครับ เข่าขวาครับกิ่งซางตีเข่าขวา หยกตีมากิ่งซางตีขึ้นเข่าซ้ายของหยกครับพยายามกดแขนของกิ่งซางเอาไว้ ตีเข่าซ้ายครับกิ่งซางหยกตีเข่าขวา เข่าซ้ายคืนของกิ่งซางเล็ก เดินเข้าไปครับ แข้งซ้ายไม่ถึงนะครับ เนี่ยครับพยายามดักด้วยแข้งซ้าย กดแขนแล้วตีเข่าขวา แทงซ้ายครับหยกครับ ซ้ายครับ กรรมการแยกมา หยกจะเดินต่อครับเนี่ยครับเตะซ้ายสูงครับ ซ้ายครับโอ้โห ตีได้ไม่ได้ครับตีได้ไม่ได้ครับหาจังหวะตีเข่าซ้ายครับ ตีซ้ายเข้าไปครับ กรรมการธินกรณพัทลุงครับแยกออกมาครับ เดินต่อครับ โอ้ยสายสูงครับ เอาละครับหยกไม่เดินครับหยกไม่เดินแหมจังหวะลื่นไปหน่อยครับ เตะซ้ายครับกิ่งซางเล็ก เตะซ้ายซ้ายคืนไป ต่อยลำตัว แข้งขวาของหยกครับ โยกเข้าไปครับกิ่งซางเล็ก เตะซ้ายครับ หมดยกที่สี่
ถึงยกสุดท้าย เอาฮะมีหมัดมาเสริมแล้วตอนนี้กิ่งซางเล็กรวบกดไว้ดันเข้าเชือก
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายครับ ศึกรวมพลคนสงขลาครับของนายกแบนประสงค์บริลักษ์ กรรมการธินกรแยกออกมาครับ โอ้ยเตะซ้ายครับก็ เตะซ้ายแล้วที่เหลือยังไงครับเข่าซ้ายของหยกครับ ขยับเข้าไปครับหยก เตะซ้ายครับของกิ่งซางเล็ก ตีเข่าขวาครับหยกครับตีเข่าซ้ายเข่าซ้ายครับแม่ตอนนี้ต้องบอกว่านอกกันในครับ ขยับเข้าไปครับกิ่งซางเล็ก เตะซ้ายครับ โอ้ยครับโดนแข้งซ้ายของกิ่งซางเล็กครับเนี่ยครับพอหยกไม่เดินก็โอกาสโดนแข้งก็มีสูงอะ พอในก็ตีเข่าได้ครับหยก พรัญชัย แข้งซ้ายสูงครับกิ่งซางเล็ก น่ก็มากอดมารัดเอาไว้ครับทางด้านของหยก พรัญชัยครับ เริ่มผ่อนเกมแล้วครับไปปลายยกครับ แข้งซ้ายไม่ถึงครับกิ่งซางเล็ก ซ้ายนี่ก็หลุดครับ อ่ะ ใส่ออกก่อนครับอ่า ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณท่านนายกองค์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาครับนายกแบรนด์ประสงค์บริลักษ์เป็นอย่างสูงครับ ที่ ได้สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆเพื่อ เป็นประโยชน์ส่วนรวมของพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาทั้งหมดทั้งมวลครับ ในเรื่องของการส่งเสริมกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวครับ สงขลา Sport Festival สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ จบไปแล้วนะครับห้ายกครับสำหรับมวยคู่เอกของรายการครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองแล้วก็หยก พรัญชัยครับแล้วก็ผลการแข่งขันครับกรรมการรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่ หยก พรัญชัยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนกิ่งซางเล็กต่อหลักสองครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆครับกับสมา